ผู้ละราคะโทสะโมหะระดับโสดาบัน ภิกขุทั้งหลายภิกขุไม่ละธรรมหกอย่างแล้วเป็นผู้ไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ไม่ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้ คือ ไม่ละสักกายทิฏฐิ ไม่ละวิจิกิจฉา ไม่ละสีลัพพตปรามาส ไม่ละอัปปายะคมนิยราคะ คือราคะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอัปปายะคมนิยโทสะ คือโทสะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ไม่ละอัปปายะคมนิยโมหะ คือโมหะที่ควรแก่การถึงซึ่งอบาย ภิกขุทั้งหลายภิกขุไม่ละธรรมหกอย่างเหล่านี้แลเป็นผู้ไม่ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ภิกขุทั้งหลายภิกขุละธรรมหกอย่างแล้วเป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทา ละธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า ละธรรมหกอย่างเหล่านี้คือ ละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉา ละสีลัพพตปรามาส ละอัปปายะคมนิยราคะ ละอัปปายะคมนิยโทสะ ละอัปปายะคมนิยโมหะ ภิกขุทั้งหลายภิกขุละธรรมหกอย่างเหล่านี้แล้วเป็นผู้ควรกระทำให้แจ้งซึ่งทิฏฐิสัมปทาดังนี้แล